เสกไป เสกตัวแพงๆมามั่งดิ โอเคไปสวย 4,900 4,995 บาทอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสกมาอีกปึ๊บ คิวคิวอย่างนั้นแหละ 1,200 อ่ะไม่ได้แย่นะคะทุกคน ก็โอเคได้อยู่นะคะนะโอเคให้อภัยจากที่แบบว่าให้มาแค่5 free spin แล้วเริ่มจากคูณ1นะคะ
ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเกม Egypt Book นะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมนี้กันแล้วกันนะคะทุกคนนะมาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะคะทุนวันนี้นะเราก็อยู่ที่ 5,000 บาทนะคะทุกคนทุน 5,000 นะวันนี้นะคะมาดูกันว่าทุน 5,000 เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่นะใช้คำนี้ดีกว่านะคะว่าจะเหลือเท่าไหร่นะเพราะว่า Egypt Book นี่เอาแน่เอานอนกับมันไม่ได้จริงๆนะคะทุกคน ไป เดี๋ยวจะซื้อ free spin เลยดีกว่านะคะหรือว่าจะปั่นเอง เดี๋ยวขอปรับ bet นิดนึงนะคะทุกคนนะ bet 40 บาทละกันมาอ่ะ bet 30มา ปั่นไว้เองไปก่อน auto สัก30ไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวค่อยมาลองซื้อนะคะเพื่อนนะก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด subscribe ก็คอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันได้นะคะเพื่อนๆนะถ้าอยากเล่นหรืออะไรยังไงนะลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพื่อนๆก็คลิกลิงก์เข้าไปกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนไป โอ้โห เกมนี้เดี๋ยวเกลือเดี๋ยวไม่เกลือนะทุกคนจริงๆคือเอาใจกับมันยากมากนะคะเพื่อนๆ เสกไปโอ้ย เอ้ยเสกดวงตามาแถวแรก ทำไมไม่เสกแถวแรกด้วยนะทุกคน ไปจึ๊บแล้วดู เสกมาเสกมาเสกมา เอ้า scatter เข้าเองหรือเปล่าเข้าไหมโอ้โหเอาสวย มา เข้าเองเหอะนะ จึ๊บตึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหทำไมเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินเนี่ยคะทุกคนได้มา258 บาทนะคะเพื่อนๆนะอันนี้ก็คือปั่นเองได้ยังไม่ได้กำไรหรอก มาซื้อเลย 2,250 บาทเหรอถ้า bet 30อ่ะซื้อ 3,000 เลยดีกว่านะคะ bet 40 บาทนะทุกคน มาซื้อไป 3,000 เลยนะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะให้เราเลือกนะทุกคนมีแบบสุ่มด้วยนะ เราจะเลือกอันไหนก็ได้นะคะหรือเราจะเลือกลองสุ่มก็ได้นะคะทุกคนนะเอาอันไหนดี อ่ะเอาเน้นจำนวนไว้ก่อนไหมหรือจะเอา10 free spin อันนี้ก็จะคูณ10เลยนะคะอันนี้ก็จะสุ่มซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไรนะคะทุกคน ไหนลองสุ่มดิ มาลองสุ่มกันหน่อยนะคะ โอ้โห10เริ่มจากคูณ1นะคะทุกคน เสกมาเสก10มา ได้มา10ครั้งก็เสก10มาเลยนะคะเปิดแรก เสกไปเสก10อีกแล้วทุกคนเอ้าวายมา3ตัวดิอุ้ยไม่ใช่3ดิโอ้โห เต็มแผง 2,268 บาทนะคะเพื่อนอ่ะเปิดแรกก็ได้มาเลยนะคะทุกคนนะโอเคก็ได้อยู่นะคะเพื่อนนะ รางวัลก้อนโตมา 2,404 บาทนะคะทุกคน ไป160ไหนลองเสกมาอีกซินะคะทุกคนเหลืออีก4รอบสุดท้ายจะได้กำไรหรือเปล่า โอ้โหแล้วเสกสวยอะเสกไกลก็ยังดีนะคะดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็เพิ่มตัวคูณมาให้นิดนึงนะคะทุกคน168 บาท ขาดทุนไปประมาณ200กว่าบาทนะคะทุกคนนะ210 บาทปะ โอ้โห ซื้อไป 3,000 นะคะได้มา 2,700 ต่อไปซื้อเบ็ด50เลยดีไหม 3,750 บาทนะคะมา ซื้อไปเลยเบ็ด50 บาทนะคะเหลืออยู่653 บาทนะทุกคนไปให้สุดเลยก็แล้วกันนะเพื่อนนะ โอเค4 scatter 4ตัวนะคะเพื่อน รอบนี้สุ่มดีไหมหรือไม่สุ่ม ปะ สุ่มแล้วกันมาเผื่อมันฟุกเข้าอะไรที่แบบว่า ประเจิดประเจ้อนะคะทุกคนโอ้โห5หมุนฟรีเริ่มจากคูณ1ด้วย ไม่น่าเลยตูนะคะทุกคนโอ้โห หัวจะปวดเลยดอกนี้อะเสกมาเสกเอมาเหรอ300 เสกไป เสกตัวแพงๆมามั่งดิ โอเคไปสวย 4,900 4,995 บาทได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เสกมาอีกปึ๊บ คิว อย่างนั้นแหละ 1,200 ไม่ได้แย่นะคะทุกคน ก็โอเคได้อยู่นะคะนะโอเคให้อภัยจากที่แบบว่าให้มาแค่5 free spin แล้วเริ่มจากคูณ1นะคะแต่มันก็เสกให้เราอยู่นะเพื่อน ดอกแรกได้มา 6,835 บาทนะคะทุกคนนะโอเคเลยนะคะเพื่อนๆนะ ได้กำไรแล้วนะคะทุกคน เสกมา180 บาท รอบสุดท้ายละ ปึ๊บ โอเคนะคะทุกคนได้มา 7,130 บาทนะคะเพื่อนๆ โอเคถือว่าไม่ขาดทุนนะคะตะกี้นะทุกคนนะได้มา 7,130 บาทนะตอนนี้ก็มีกำไรอยู่ 2,700 นะคะทุกคน 2,700 นะ เอาไงดีจะซื้อต่อหรือว่าจะปั่นเองเบ็ดร้อยก็ 7,500 ปะ มา ซื้อ 7,500 ไปเลยก็แล้วกันนะคะทุกคน ไป สุ่มอีกมาเบ็ดร้อยสุ่มอีก นะซื้อไป 7,500 เลยนะ10 ฟรี10 ฟรีคูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ คูณ10สวยนะคะนะ10 free spin เริ่มต้นจากคูณ10นะคะได้อยู่ ไป อ้าวทำไมมันไม่เสกวะ เอ้ยมา600ได้มา600อุ้ยตัวเอ มาอีก660 บาท มา 1,200 1,200 สวย 13,975 บาทนะคะทุกคนตะกี้โดนตัวอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามันมาทั้งแผงเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โห 15,175 บาทนะคะทุกคน มาอีก560 โอ้โห 16,995 บาทนะคะเพื่อนๆ เอาทุนมา 5,000 ตอนนี้มีอยู่ 17,000 นะ ก็คือกำไรเนี่ย 12,000 เบาๆนะคะทุกคนนะได้กำไรเยอะขนาดนี้แล้วนะคะก็ต้องเลิกเล่นนะคะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆแบบดูรีวิวจบแล้วอยากเล่นหรืออะไรยังไงลิงก์อยู่ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะกดคลิกเข้าไปสมัครกันได้เลยนะสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะบ๊ายบาย